พรีวิวก่อนเกมครับคู่นี้ไบรตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคืนวันพฤหัสเช้ามืดวันศุกร์ครับเวลา สองนาฬิกาเตะที่สนามเอเม็กซ์สเตเดียมผู้ตัดสินใช้อังเดรมาเรเดอร์ วี อาร์ ใช้แอนดี้เมดรีไบรตันอาจพุ่งไปถึงอันดับที่ ห้า เหนือท็อตแนมฮอตสเปอร์และลิเวอร์พูลด้วยกันหากเก็บ สาม แต้มได้ในเกมนี้รวมถึงเกมในมืออีก สอง นัดนับจากนี้ไบรตันเก็บชัยชนะได้ ห้า จาก เจ็ด นัดในบ้านซึ่งนับเฉพาะในปี สองพันยี่สิบสาม จนถึงตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือการเก็บชัยชนะในบ้านไม่เสียประตูแม้แต่ประตูเดียวดังนั้นเป็นการส่งสัญญาณให้ปีศาจแดงรู้ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมาพังประตูที่นี่อีกทั้งปีศาจแดงก็ยังเป็นทีมเดียวในท็อปซิกที่ยิงประตูคู่แข่งได้น้อยที่สุดการคว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับแมนยูเนื่องจากตกรอบยูโรปาลีกฉะนั้นในอีกหกเกมที่เหลือนับตั้งแต่นี้ต้องชนะอย่างน้อยสามเกมถึงจะมั่นใจได้ว่าไม่พลาดตั๋วใบสุดท้ายไปเล่นแชมเปี้ยนลีกปีศาจแดงเก็บชัยชนะได้สองจากเจ็ดเกมเยือนในพรีเมียร์ลีกในปี สองพันยี่สิบสาม สิ่งที่น่าสนใจของปีศาจแดงในเกมนี้คือเรื่องของเกมรุกที่ไม่ค่อยดุดันรวมไปถึงการทำประตูที่ได้น้อยเป็นสิ่งที่เอริกเทนฮากต้องรีบแก้ไขให้ได้ในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลมีข่าวออกมาว่าโรเบโตเดชาบี้มีอาการป่วยเล็กน้อยจนต้องยกเลิกการแถลงข่าวก่อนเกมต้องรอดูอีกครั้งว่าจะสามารถมาคุมทีมข้างสนามในเกมนี้ได้หรือไม่สภาพความพร้อมของนักเตะไบรตันทีมของโรเบโตเดชาบี้จะไม่สามารถเรียกใช้งานโจเอลเวลแมนอดัมลาลาน่ายาคุมโมเดอร์ซาริสแลมตี้และเจรามี่ซานเมียนโตที่มีอาการบาดเจ็บอยู่แน่นอนแล้วส่วนอีกรายคือเอแวนเฟอร์กูสันที่มีอาการบาดเจ็บข้อเท้าต้องรุ้นว่าจะกลับมามีส่วนร่วมในเกมนี้ได้หรือไม่ สิบเอ็ด รายชื่อตัวจริงที่คาดครับไบรตันมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูใช้เจสันสตีลแดนหลังใช้ปักกาวกรอสเลวี่คูเวลลูอิสดังและเบบิสเอสตูปิยานคู่กลางใช้มอยเซไกเซโดจับคู่กับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์สามตัวรุกใช้โซลิมัสฮูลิโอเอนซิโซคารุมิโตมะและนาเบาเป็นแดนนี่เวลเวกความพร้อมก่อนเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมของเอริกเทนฮากจะไม่มีชื่อของฟิลโจนดอนนี่ฟันเดอร์เบกทอมฮีตันราฟาเอลวาราสกอตแม็กโทมิเน่และลิซานโดมาติเนสในเกมนี้อย่างแน่นอนเนื่องจากมีการบาดเจ็บส่วนรายของฮาเลฮันโดกานาโชเอริกเทนฮากบอกว่ายังเร็วเกินไปที่จะลงสนามเป็นตัวจริงในนัดนี้รายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูใช้ดาบิดเดกาแดนหลังใช้อารอนวานบิสซาก้าลุคชอวิกตอร์ลินเดเลิฟไทเลลมาลาเซียแดนกลางใช้คาเซมิโร่จับคู่กับคริสเตียนอิริกเซนสามตัวรุกใช้บูโดเฟร์นันเดสแอนโทนีจาดอนซานโชและหน้าเป้าเป็นมาคัสแรดฟอร์ดสถิติน่าสนใจก่อนเกมครับไบรตันชนะสองนัดล่าสุดที่พบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในลีกไบรตันไม่แพ้ใครในบ้านสี่นัดในลีกชนะสามเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ชนะเกมเยือนในลีกมาห้าจากเจ็ดเกมหลังสุดโดยสามเกมจบลงด้วยความพ่ายแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ชนะไบรตันในเก้าสิบนาทีจากสามนัดหลังสุดสถิติที่เจอกันห้านัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกครับไบรตันชนะไปสองครั้งและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะสองครั้งสามแต้มในเกมนี้ถือว่ามีความหมายทั้งไบรตันและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการตัดสินอนาคตพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคงสุดท้ายสิ่งที่จะเป็นตัวแปรตัดสินชนะในเกมนี้คงเป็นเรื่องของสถิตินอกบ้านของปีศาจแดงเพราะอย่างที่รู้กันว่าตลอดทั้งฤดูกาลเกมนอกบ้านไม่ว่าจะเป็นทีมไหนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พร้อมที่จะแพ้ได้ตลอดซึ่งส่วนทางกับเจ้าบ้านในฟอร์มช่วงหลังอาจมีสะดุดไปบ้างแต่เกมรุกคือสิ่งที่น่ากลัวเอาเรื่องฉะนั้นเกมนี้คาดการณ์ว่าไบรตันจะเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่งช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ